สวัสดียามเช้ากับคุณ ศูนย์สองสาม ขณะนี้เขาได้ทำการเช็คสภาพอากาศของประเทศไทย ตัดภาพไปที่คุณ ศูนย์ห้าห้า ก็กำลัง ล้างหม้อ และแน่นอนครับ คนที่อาบน้ำคนแรกของห้องเราก็คือ คุณหนึ่งห้าเก้านั่นเอง ส่วนผมก็คือ ศูนย์แปดหกก็กำลังต้มข้าว เนื่องจากปวดฟันมาก กินอะไรไม่ค่อยได้ก็ ต้มข้าวใส่ไข่ใส่ไก่ย่าง เดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่า
เดี๋ยวกูซักผ้าทำอะไรเสร็จก่อนกูค่อยทำ
ขนมจาก พี่พยาบาลบนบอร์ด
เออทำไมอันนี้ไม่ได้อะ เรามาดูอันนี้ไหม
คุกกี้อาร์เซนอล แต่ว่าคนกิน
เสื้อ เสื้อเชลซี
ใส่เสื้อเชลซี อริร่วมเมือง
เราเรียนพชชสี่หกเจ็ดป่ะ
เคี้ยวกรุบเคี้ยวกรุบ เป็นไงครับคุณโน้ตอร่อยไหม ข้าวต้ม ไข่กับไก่ทอด
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ไก่ที่ผ่าน การรมควันมากว่าสองวันจนกระดูกดำแล้วตอนนี้ อืม เหยาะซีอิ๊วซะหน่อย ข้าวต้มมึงคือข้าวต้มแบบข้าวต้มจริงๆนะ
ใช่ไงข้าวต้มไง ปรุงเอาเอง
ข้าวต้มเฉย
ข้าวต้ม ให้คุณน้องช่วยตั้งเมนูตั้งชื่อเมนูนี้หน่อยครับข้าวต้มเลย
ข้าวต้มใส่ไข่ บวกไก่น้ำจิ้มครับ
นี่ ชื่อเมนูนะฮะข้าวต้มใส่ไข่ บวกไก่น้ำจิ้มครับ อืม เคี้ยวตุยตุยเลยอืม
น้ำก็ยังไม่อาบโอ้
อืมไปละเดี๋ยวให้เพื่อนๆกินกันไปนะครับส่วนผมก็ อาบน้ำก่อนดีกว่า เสีย นก
ขอร้อง ปวดหัว
เย็นนี้อยากกินอะไร
ไม่กินอะไรแล้ว
ไม่กินอะไรเลย เพราะว่า
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย ม เป็นอาเซียจริงๆปวดหัวเหรอ
อืม
ปวดหัวเพราะอะไรนอนน้อย
นอนน้อยเฮียล่อตื่นตั้งเก้าโมง
แล้วปวดหัวเพราะอะไร
น้อยเทียปวดหัวก็รักเธอเฮ้ย
เฮ้ย รักใคร
น้องโฟ
เฮ้ย หัวปวดหัวปะ
ปวดหัว
ปวดหัวเพราะอะไร
พอยนกอะ
<laughs> เพราะไอ้นกมารัก
<laughs> เราป้องกัน
เอ้าเลยวะ
เราช่วยสร้างสรรค์
ทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อน
กูมีอีกเคสหนึ่งไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำเลย
ขยันขันแข็ง ไม่ใช่แค่มือมีเคสหนึ่งกูก็ยังเหลืออีกเคสหนึ่งเนี่ย
แต่เคสนะของกู short case ไงกูต้องส่ง
นี่ครับ มันปอกแตงโม ทำแตงโมหล่นไม่ล้างเอาทิชชู่เช็ด
เดี๋ยว
มึงปอกใส่อะไรเนี่ย
กินอะไรไง มึงจะใส่อะไรอ่ะ
เอาใส่ชามดิครับ เอาไอชิ้นนั้นไปล้างเลยก็ได้
เดี๋ยวให้ไปล้างที่หลังไอ้อะ
เดี๋ยวค่อยไปล้างที่หลัง
กูขี้เกียจ
กูเชื่อเลยเดี๋ยวมึงก็ผ่ากินตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ มันไม่ถึงสามวิไงระยะเชโร่ไม่มา
ไอ้เหี้ยมึงเหยียบขี้ตีนเท่านั้นนะเนาะ อืมแตงโมแตงโมแตงโม อร่อยเลิศกับแตงโม แตงโมลูกโตหวาน ช่ำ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 
เอาชิมก่อน
เป็นไงครับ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 
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
อืม
อร่อยเลิศนะ ต้องพูดคำว่า ต้องพูดคำว่า
เฮ้ย
ตกพื้นเลยนกโห
ไอ้เหี้ย
นู่นเอาเอาเอาเปิดกระบอกน้ำทิ้งในกระบอกน้ำไปเลยจะได้ไม่ต้อง เปลี่ยนใหม่ แตงโมไง
หายมันจะโดนมีดบาดตัวเอง
ก็จะได้ไปบอกพี่พยาบาลได้ถูกว่า มึงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไง
อืม
อืมอร่อยเลิศอร่อยเลิศ ตั้งใจตั้งใจหั่นมากเลย
เรียกเขาตา
กระเด็นเข้าหน้า
งั้นกูปิดเลยนะ
ปิดเลยปิดไปก่อน โอ๊ะ
ไป เรียบร้อย กินดีกว่า หวานอยู่
หวานดีถ้าเราไม่กินไอ้นั่นมาก่อนคุกกี้อะ
หวานอะไร มีแต่ใจที่ยังมั่นคงกับ
ถูกต้องเพื่อนถูกต้อง
เธอ
มึงถ่ายเลยถ่ายเลย
ตื่น
อืมไปแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
ไม่กินแล้วเหรอ
อืม
โหเศร้าเลยวะ ได้ยำขนมจีนนะครับแล้วก็มาอยู่ร้าน ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว ตลาดบ้านสร้าง บรรยากาศที่ บ้านสร้างครับห่างจากนครนายกยี่สิบแปดโล บรรยากาศ ถ่ายคลิปมา เจ็ดวันไม่เคยถ่ายบ้านสร้างให้เขาดูเลยถ่ายแต่อะไรก็ไม่รู้
นครนายกคือรับ
ก็นี่มีมีโลตัสให้ด้วย จ้ะมีโลตัสแล้วก็มีร้านหม่าล่า มากันได้นะจ๊ะ สิบบาท
แล้วถ้าตอนในช่วง
พระอาทิตย์กำลังตกลงแล้วนะครับ ตกอยู่ที่ โรงพยาบาลบ้านสร้าง ซึ่งตอนนี้เงียบมาก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ใช่ไม่ใช่มันของดี
กลับบ้านไปกินข้าวกินปลากันดีกว่า
กูทำอยู่ โอ้
อาหารคนเจ็บฟันคุดนะครับ เกี๊ยวน้ำกับ น้ำเต้าหู้ ส่วนคุณโฟลเช่ก็กิน
เดี๋ยวต้มยำ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ นี่นี่ สาวๆเรียกร้องมาเยอะ อยากเห็นหน้าหนุ่มโฟลเช่ในคลิปเยอะๆไอวิวบอกว่าอยากเห็นหน้าหนุ่มโฟลเช่ในคลิปเยอะๆ
ใครก่อนเรียกร้องอ่ะ โอ้
ไอเตยบอกถ่ายมาเยอะๆนะถ่ายโฟมาเยอะๆอีกสามคนไม่ต้องถ่าย
ถ่ายพี่นกนุ่น
ถ่ายไอ้นกในทุกคลิปอะหน้าแม่งอยู่ในทุกคลิปหมดแล้ว
อืมกูดูคลิปก็ไอ้เหี้ยแต่หน้ากู
กินกินไอโฟกินอีกป่ะหรือว่าไม่เอาแล้ว
อะไร
ถ้ากินอีกจะได้เอาไอ้นี่รัดไว้ด้วยกูจะได้แบ่งตักมานี่ก่อน
ไม่กินเลยน่ากินบัตรน่ากินบัตรกินเลยนะฮัลโหล
เศร้าเลยนะเว้ย ก็
ไม่ชอบก็ฟังก่อน
รีดผ้านะครับเตรียมตัวพรุ่งนี้ไปขึ้นวอร์ด ให้ไอ้นกปิดคลิปมานานแล้ววันนี้เราให้พี่โฟปิดคลิปบ้างดีกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วหนวดกูก็ยังไม่ได้โกน
อ่ะโบกมือ bye bye สองที
บายบาย
เฮ้ ไปละเจอกันพรุ่งนี้